ต้องตัดสินใจนะครับเมษาจากแซบเสด็จหรือนโมจากทีมนางฟ้าใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันวันนี้ ตัดสินใจครับ รีบเลยนะคนแรกเลย
นโม
โอ้ยนำไปหนึ่งคะแนนแล้วลูกหนึ่งคะแนนแล้ว อ้าว หนึ่งคะแนนเท่ากันเพราะฉะนั้นภาระในการตัดสินใจอยู่ที่ครูแคทแล้ว
เอาละสิตอนนี้คะแนนเท่ากันหนึ่งต่อหนึ่งความหนักใจอยู่ที่พี่แคทซะแล้วจะเป็นเมษาหรือนโมที่ชนะไปในวันนี้ลุ้นพร้อมกัน
เขาอะร้องดีนะคุณต้องตัดสินดีๆเลยนะทั้งคู่เลยนะจะบอกเลย
ตัดสินให้ดีๆนะ ไม่ได้เลยนะ
คือสองคนเนี่ยดีทั้งคู่แต่ จะแพ้กันเล็กน้อยคือมาตรฐานความเสี่ยงความถึง ให้เมษาค่ะ
แพ้ประสบการณ์จริงๆไม่ต้องเสียใจนะลูก
เดี๋ยวพี่เลี้ยงส้มตำลูก
โอ
เลี้ยงส้มตำ
้ ไม่โลโถ โถ ไม่ร้องลูกแข่งกันสนุกสนุกลูก
เป็นเมษาจากทีมแซบเสด็จที่ได้รับชัยชนะไปในวันนี้น้องนโมไม่ต้องเสียใจไปพรุ่งนี้สู้กันต่อเพราะยังเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งวัน
เด็กมันเยอะกว่า
โอ้
ไม่ให้
ไม่ให้เหรอ
ไม่ให้เขาไม่ให้อ่ะ
ไม่ให้ทำไงอะมันไม่ให้อะ
ไปอีกอะไรดีเอาอะไรดี
ร้องไห้เลยลูก
สามนะครับ นั่นน่ะหนักหนักหนักโชว์หนักอีกโชว์หนัก
อุตส่าห์ชนะทั้งทีดันเลือกหีบที่ไม่มีเหรียญซะอย่างนั้น บอกแล้วไงครับว่าเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเฮงด้วยทำให้ตอนนี้ทีมแซบเสด็จยังมีเหรียญทองเก้าเหรียญเท่าเดิมพรุ่งนี้วันสุดท้ายของการแข่งขันทั้งสองทีมจะส่งใครออกมาชิงหีบทองคำใบสุดท้ายไป ห้ามพลาด
ยังเหลืออีกหนึ่งคนในทีมนางฟ้า
ใช่ค่ะถ้าชนะหนูขอหีบหมดเลยนะคะ
หนูเอ้ยลีลานี่โหแม่คุณจัดเต็มจัดหนักจริงๆ
ไม่แพ้พี่เมษาเลยบอกให้
อืมโอ้ยเทียบอายุ
นะ อุ้ยงั้นก็ต้องเก่งกว่าแล้วแหละ
เนาะ เก่งกว่าไหมอ่ะ